วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ 4 กองทุนบริหารแบบ Passive ที่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่น รับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและ Fund Flow ไหลเข้า แต่ละกองจะมีความแตกต่างกันอย่างไร และกองไหนเหมาะกับเรา วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับพี่ลีสุจารีจันทร์สว่าง CEO Wealth Republic ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับพี่ลีได้เปรียบเทียบ 3 กองทุนเด่นนะครับที่เข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่น แบบบริหารแบบ Active นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูเช็คได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า Active กับ Passive ต่างกันอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะมีเปรียบเทียบกัน 4 กองใช่ไหมครับพี่ลี
4กองเลยค่ะน้องเช็คแล้วก็เป็น4บลจ.ดังด้วย
ครับ
คือเวลาเราเลือกกองลงกองของญี่ปุ่นหรือว่ากองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเราก็ไม่ทราบว่าอันไหนเป็น Passive อันไหนเป็น Active นี่เวลาในเชิงเปรียบเทียบเราก็เลยแยกให้ชัดเจนนะคะเพราะว่านโยบายมันมีความต่างกันอย่างชัดเจนสำหรับ
ครับ
กองทั้งสองรูปแบบนะคะทีนี้ในส่วนของกองที่เป็น Active อย่างที่เราทราบก็คือกองญี่ปุ่นที่บริหารได้ดีๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นกอง Mid Small Cap นะคะที่ทำผลงานได้ดีเพราะว่ามันมีการเลือกหุ้นเป็นรายตัวแล้วก็กองที่เป็นเลือกหุ้นเป็นรายตัวของโนมูระที่เรียกว่า High Conviction ก็เป็นกองที่ทำผลงานได้ดีแต่วันนี้เรามาดูในส่วนที่เป็น Active เทียบกับ Passive บ้างนะคะนี้
ครับ
Passive ที่เราเทียบให้ดูตอนนี้มีของ4ค่ายดังนะคะก็คือ1ก็คือบลจ.ทหารไทยนะคะ2ก็คือกรุงศรีนะคะ3ก็คือกองของบลจ.กรุงไทยนะคะ4ก็เป็นค่ายของK นะคะกสิกรนะคะก็ในส่วนทั้ง4กองนี้ถ้าเป็นกองหลักเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะคะน้องเช็คเพราะว่ากอง
ครับ
ETF ที่ลงในที่เป็นสไตล์ Passive เนี่ยส่วนมากจะถือในหุ้นใหญ่เป็นหลักอยู่แล้วนะคะก็ถ้าอย่างเป็นของทหารไทยนี่ก็ลงใน Nikkei 225 Exchange Trade Fund นะคะดู ตามตารางนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะคะถ้าสมมติ การเลือกหุ้นของเราถ้าเราชอบ Nikkei 225 ก็มีให้เลือกอยู่2เจ้านะคะก็คือของทหารไทย Japan Equity Fund นะคะลงใน Nikkei 225 Exchange Trade Fund นะคะ แล้วเรามาดูของค่ายกรุงศรี ก็ปรากฏว่าก็มีนโยบายแบบเดียวกันเลยอะค่ะก็คือลงใน Nikkei 225 Exchange Trade Fund ซึ่งทั้งสองกองนี้ก็คือกองแม่เท่ากับว่าเป็นกองเดียวกันเลยนะคะแล้วก็เป็นกอง ETF ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Nomura Asset Management ซึ่ง Nomura Asset Management ก็เป็น กองทุนสัญชาติญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันดีนะคะ ในส่วนของกองถัดมาที่เป็นของกรุงไทยเนี่ยจะมีกองหลักที่แตกต่างกันออกไปจาก 2 กองแรกนะคะ ก็คือ กองหลักของกองกรุงไทยก็คือ iShare Core Nikkei 225 ETF นะคะ กองนี้จดทะเบียนที่โตเกียว แล้วก็บริหารจัดการโดย BlackRock Japan เรียกว่าเป็นกองที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า BlackRock เนี่ย ก็ได้ชื่อว่าบริหารกอง ETF ดังๆหลายกองนะคะ ส่วนกองที่ 4 ที่เป็นค่ายดังที่นักลงทุนคนไทยก็ชอบไปลงทุนกับของ K นะคะ ของ K JPX เนี่ยกองหลักเป็น Next Fund Topics Exchange Trade Fund อันนี้ก็เป็นอีกดัชนีหนึ่งอย่างที่เราทราบว่าหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมันมี2ดัชนีหลักนะคะ ก็คือนิเคอิกับ Topix นะคะ ของกองนี้นี่คือเขาเอาไปลงอีกที่หนึ่งก็คือเป็นดัชนีของ Topix นะคะ ก็อันนี้คือความแตกต่าง ของทั้ง 4 บลจ.ในเรื่องของลักษณะการลงทุนการเลือก sector แล้วก็ผลงานมีความแตกต่างกันยังไงทั้ง 4 กองค่ะ
กองทุนของทหารไทยและกองทุนของกรุงศรีนะครับเข้าไปลงทุนในกองเดียวกันนั่นก็คือ Nikkei 225 นะครับซึ่งพี่ลีครับ Nikkei 225 กระจายสัดส่วนการลงทุนอย่างไรบ้างล่ะครับ
ค่ะ กองนี้อย่างที่ทราบนะคะ เมื่อกี้ที่เราแจ้งไปแล้วนะคะว่าบริหารโดยโนมูระนะคะ ลักษณะของการลงทุนก็คือเป็นไปตามดัชนีนะคะ ทีนี้ถามว่าดัชนีให้น้ำหนักกับ sector อะไรเป็นหลักกองนี้เนี่ยให้สัดส่วนการลงทุน ถ้าแยกตามรายอุตสาหกรรมเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ในสัดส่วนของกองทหารไทยและกรุงศรีเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นกองหลักกองเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนการลงทุนก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ 22.8% เนี่ยจะลงใน อุปกรณ์อิเล็กทริกนะคะ 22.8 แล้วก็ในส่วนของ การสื่อสารนะคะ 11.6 นะคะ แล้วก็การค้าปลีกนะคะอยู่ 11.1 นะคะ กลุ่ม chemical 7.8 กลุ่มยา 7.2 เพราะฉะนั้นถ้าดูจากสัดส่วนการลงทุนก็จะชัดเจนนะคะว่าให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือกลุ่มอุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทริกค่ะ
พี่ลีครับและในส่วนของกองทุนของกรุงไทยเข้าไปลงทุนใน iShare Core Nikkei 225 มีสัดส่วนการลงทุนอย่างไรบ้างเหรอครับ
ค่ะ กองนี้กองทุนหลักนะคะ ต่างกันกับ 2 กองแรกนะคะ
ครับ
เรามาดูสัดส่วนการลงทุนกันนะคะ ก็จากสัดส่วนการลงทุนของกองนี้นะคะ ก็อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทริกอยู่ที่ 22.78% นะคะ อันดับที่ 2 เป็น Information Communication 11.2% นะคะ อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวกับการค้าปลีก 10.72% กลุ่มเคมี 8% ถ้าเราดูสัดส่วนการลงทุนของกอง iShare กองนี้นะคะ ถึงแม้จะมีการลงทุนที่แตกต่างกัน แต่ดูสัดส่วนการลงทุนก็ยังให้น้ำหนักในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทริกเยอะอยู่นะคะ ก็คือ 22.78% แต่ตัวอันดับ2เนี่ย เมื่อเราเทียบกับ2กองแรกเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า2กองแรกที่เป็นของค่ายของทหารไทยกับกรุงศรีนะคะ เขาจะใช้สัดส่วนในเรื่องของ Information and Communication ถึง 11.6% นะคะ แต่กลุ่มนี้ก็คือมีการกระจาย เท่ากับว่าตัวนี้จะมีการกระจาย sector ไปหลายๆ sector มากกว่า แล้วก็ไปให้น้ำหนักกับ Information Communication ในอันดับ 3 แล้วก็อันดับ 4 ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าการค้าปลีกนะคะ 10.72% คือถ้าเราดูภาพรวมแล้วก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นการลงทุนในนิเคอิ225 เช่นเดียวกันค่ะ
พี่ลี่ครับและกองที่ 4 ที่ค่าย K เข้าไปลงทุนใน TOPIX ครับมีสัดส่วนการลงทุนอย่างไรบ้างล่ะครับ
ค่ะ ค่าย K ก็มีทั้งPassive Active นะคะ เวลาจะดูว่าที่เป็นกอง Passive เนี่ย ชื่อเขาก็ K-JPX นะคะ ดูชื่อแล้วก็ดูตัววัตถุประสงค์ให้ดีด้วยนะคะ เวลาเลือกกองว่าเราอยากจะลง Active หรือว่า Passive เดี๋ยวเลือกผิดนะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นกองที่เป็น Passive Fund ของค่าย K เนี่ย ก็คือตัวดัชนีที่เขาเลือกเป็น TOPIX นะคะ ไม่ใช่เป็น Nikkei 225 เหมือนเจ้าอื่นนะคะ สัดส่วนการลงทุนรายอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย อุปกรณ์อิเล็กทริกเนี่ยเขาอยู่ที่ 18.2 ซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าในส่วนของ Nikkei 225 นะคะ แล้วก็อันดับ 2 ที่เขาเข้าไปลงทุนก็คือ Information and Communication ในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารอยู่ที่ 8.4% แล้วก็ Transportation Equipment อันนี้ก็เป็น sector ที่ต่างจากกองของ Nikkei นะคะ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องขนส่งนะคะ ได้ 8% แล้วก็เคมีอยู่ที่ 7% Service อยู่ 5.6 ก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างในเรื่องของการให้น้ำหนักเมื่อเราเทียบกับในส่วนของ Nikkei นะคะ ก็ทำให้ผลตอบแทนของทั้งกองทั้งสองรูปแบบก็เลยมีความแตกต่างกันนะคะ
พี่ลี่ครับถ้ามาดูในเรื่องผลตอบแทนแต่ละกองให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ล่ะครับ
ค่ะ ด้วยความที่มันเป็น ETF นะคะ แล้วก็กองทหารไทยกับกรุงศรีเนี่ยเป็นMaster Fund คือกองหลักเนี่ยเจ้าเดียวกันนะคะ การเปรียบเทียบผลตอบแทนมันก็จะเหมือนกัน มันก็จะต่างกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองนะคะ ที่ทำให้มีผลกระทบกับผลตอบแทนนะคะ แล้วก็การลงทุนถ้าสัดส่วนมันแตกต่างกัน ก็จะทำให้ ผลตอบแทนก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะแต่ถ้าเรามาดูถ้าเทียบกองของโนมูระนะคะที่เป็นนิเคอิ225แล้วเทียบกับนิเคอิ225ที่บริหารโดย BlackRock เนี่ยเราก็จะเห็นว่าผลตอบแทนก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะก็ BlackRock ก็จะดีกว่าเล็กน้อยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นผลตอบแทนเมื่อวันที่17 กันยานะคะในส่วนของตัวนิเคอิ225ที่เป็นโนมูระนะคะกับ ตารางถัดไปก็คือเป็นผลตอบแทนของนิเคอิ225ในส่วนที่เป็นของ BlackRock ถ้า1เดือนก็อยู่ที่ 10.42 เท่ากัน 3 เดือน 10.42 เทียบกับ 6.44 6 เดือน 2.39 เทียบกับ 2.42 นะคะ 1 ปี 3 ปี 5 ปีก็ถือว่า มีความใกล้เคียงกันมากค่ะก็ต่างกันหลักทศนิยมนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเรียกว่าสรุปฟันธงได้ว่าผลตอบแทนของทั้งในค่ายของโนมูระและก็ BlackRock เนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเวลาการเลือกลงทุนก็อาจจะไปพิจารณาในเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นหลักเนาะเพราะว่าการที่เราเลือกลงทุนค่าใช้จ่ายที่ถูกลงเนี่ยก็จะช่วยให้ผลตอบแทนก็ดีขึ้นนะคะกว่ากองทุนที่ ค่าใช้จ่ายแพงกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูอีกกองหนึ่งก็คือ กองของค่าย K ที่ใช้ กองหลักแตกต่างกับของที่อื่นนะคะซึ่งกองของค่าย K เนี่ย ผลตอบแทนของเขาในส่วนที่1เดือน3เดือน6เดือนเนี่ย เนื่องจากว่าสัดส่วนการลงทุนมันเน้นในดัชนีของ TOPIX นะคะซึ่งจะเห็นว่าผลตอบแทนระยะใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยตัวดัชนีนี้ก็ทำผลงานได้ดีกว่านะคะของนิเคอิเพราะฉะนั้นผลตอบแทนในช่วง3เดือน6เดือนของกองนี้ก็ได้สูงกว่านะคะ3เดือน6เดือนก็ได้ที่ 8.79 แล้วก็ 6.95 นะคะแต่ในระยะเวลา1ปี3ปี5ปีก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเท่านิเคอิ225ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ฟันธงในเรื่องของผลตอบแทนย้อนหลังว่ากองไหนทำผลงานได้ดีก็ตัวเลือกก็คงจะเป็นนิเคอิ225นะคะที่ทำผลงานได้ดีกว่าตัว TOPIX นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกลงทุนสำหรับกองดัชนีก็ จะเห็นความแตกต่างที่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากนะคะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปนะน้องเชคที่เราไปเทียบกอง Active แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากอง Active เนี่ยสามารถทำผลตอบแทนตั้งแต่ของปีนี้เนี่ยทำได้ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับกองPassive ที่ทำได้ไม่ถึงเพราะฉะนั้นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนของตลาดญี่ปุ่นเนี่ย ตามที่ Fund Manager เขาฟันธงมานะคะ เขาก็บอกว่าการหาโอกาสจากการลงทุนในหุ้นเล็กเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีกว่าการลงทุนในหุ้นใหญ่นะคะ มันเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าตลาดญี่ปุ่นก็เป็นตลาดที่อาจจะลงทุนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เอื้อต่อการลงทุนมาหลายปีนะคะ ก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่อาจจะเป็นปีที่เปลี่ยนไปก็ได้ของญี่ปุ่นนะคะสำหรับ
ครับ
หุ้นตัวใหญ่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ ผ่านพ้นจากตัวโควิดที่คลี่คลายเศรษฐกิจฟื้นตัวการส่งออกฟื้นตัวนะคะ เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เห็นแสงสว่างของการลงทุนในหุ้นใหญ่ของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นการลงทุนถ้าสมมตินักลงทุนอยากจะเข้าไปหาโอกาสในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของ การเติบโตของเศรษฐกิจหลังจากที่มีรัฐบาล มีนายกคนใหม่มีผู้นำคนใหม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะพิจารณาในการลงกองที่เป็น ETF ไว้ด้วยนะคะเพื่อรับโอกาสของการเติบโตค่ะ
เมื่อฟังดูแล้วพี่ๆนักลงทุนชอบกองทุนแบบ Active หรือ Passive ครับ ถ้าชอบแบบ Active ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่พี่ลีได้อธิบายแบบครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าชอบแบบ Passive ก็สามารถพิจารณาว่าเรารับความเสี่ยงได้ขนาดไหน และถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic ได้เลยครับ เรายินดีตอบทุกคำถาม ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลีมากนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ และวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ